จะเช็ดตา เช็ดตาก่อน พี่พี่ดู สะหรือยังคะ
ตอนนี้นะคะ เอ็กเซมาเหอ นี่ คันมาก เป็นมาห้าวันแล้วค่ะ โอ้โห แบบคันมากเลย ตอนแรกมีสองฝั่ง อันนี้เริ่มยุบ อันนี้คือเยอะขึ้น กระเป๋าสกินแคร์ เดี๋ยวนี้ไม่เก็บสกินแคร์ไว้ในห้องน้ำเลยค่ะ สิ่งที่จะใช้ก็คือ สิ่งนี้ก็คือเขาเคลมว่าเขาสามารถช่วยลดอาการคันของเอ็กซิมาได้ค่ะ เฮ้ย หมดแล้วเหรอ บีบเพิ่มได้มาค่ะ ถ้าไม่ดีขึ้นก็จะไม่หาหมอ ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้ตัวเดิมยาตัวเดิมหรือเปล่าแบบที่เคยใช้ ค่ะ ก็ไว้ค่อยมาอัปเดตเนาะ วันนี้เราเตรียมตัวออกไปข้างนอกกันก่อน กันแดดนี้ เพื่อนคู่ใจ ทุกสถานการณ์ เฮ้ย ขนลุกอะ ขนตาคือ อือหือ อืม สะพรึงมาก ขนตาพอไปลิฟต์แล้วมันเหมือน เราไปต่อเหมือนกันนะคะ เหมือนขนตาปลอมอะ แต่ขนตาจริง ว่าดีนะ วันแรกๆมันรู้สึกแปลก มันเป๊ะเกินอะ มันปลอม ไม่ธรรมชาติ หมายถึงว่าหน้าเราตื่นมาแทนที่แบบขนตามันก็จะลงใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันงอนก็รู้สึกแปลกๆ แต่พอผ่านมา หนึ่งอาทิตย์ก็รู้สึกว่า หนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้วลืม <laughs> ก็รู้สึกว่าอันนี้กันแดดอีกรอบนะคะ ก็โอเคนะ มันก็ มันก็ชินนะคะ มันก็สวยดีค่ะ อันนี้ กระเป๋าเมคอัพค่ะ อันนี้ก็กันแดด แต่ว่า เราใช้แค่เฉพาะจุดก็ได้ หรืออยากทาทั้งหน้าก็ได้ มันมีคุณสมบัติเป็น makeup base ด้วยนะคะ คือไม่ต้องทาแป้งอะค่ะ พออายุเราเพิ่มขึ้น <laughs> ใครที่สามห้าจะบางคนอาจจะยังไม่รู้สึก แต่พอสักสามสิบแปด สามสิบเก้ามาสี่สิบเนี่ย จะรู้สึกเลยว่า หน้ามันเหมือนไม่แห้งแต่ระหว่างวันอะมันจะมีความ แห้งแล้วก็หมองๆอะค่ะ แล้วก็การทาแป้งฝุ่นบางทีมันก็จะไม่เหมาะคนที่ผิวเริ่มแบบมีกังวลเรื่อง aging อะ หน้ามันดูไม่ธรรมชาติแล้วมันก็ดูไม่สุขภาพดีเลย มันจะมีความ matte ที่เหมือนเราทาแป้งแต่ไม่ได้ด้านเป็นแป้งแล้วก็ไม่ทำให้ตกร่องผิวอะค่ะ มันเป็นบำรุงเป็นกันแดดเป็น makeup base เบลอรูขุมขนแล้วก็ tone up ผิวแล้วมันช่วยลดกระฝ้าด้วยตรงแก้มนี่นะคะแม่ไม่ต้องทาแป้งละตัวหนึ่งก็คือนี่ correct ความ โบช้ำใต้ตา พร้อมค่ะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมไหม พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ เหนื่อย <laughs> จับเจ้าเด็กใส่ภาชนะพาหนะ ก็คือ เราจะไป วันนี้พี่แนนมีก็คือพาเด็กๆนะคะ ไป grooming อาบน้ำตัดขนแค่หู แปรงฟัน เอ๊ะแปรงฟันเราแปรงเอง <laughs> แล้วก็ตัวเองก็คือไปทำฟันค่ะ โอ โอ ที ดี วันนี้นะคะ รองเท้า ใส่อันนี้ ให้เข้ากับกางเกงค่ะ กางเกงไม่พับขา ให้มันกองๆหน่อย นี่ Birkenstock เป็น หนังกลับค่ะ โอเค ไปค่ะพวกเรา ปากการ้องไม่หยุดเลยค่ะ ตั้งแต่ออกมา ยังไม่ถึงสิบนาที แต่ก็ร้องไม่หยุด ลูก้า
In three hundred meters, keep left.
ตอนนี้รถติดอยู่ อันนี้รถเข็น ใส่ ท้ายรถไม่ได้ ท้ายรถเล็กเกินไป มันเป็นทรงสปอร์ตอะค่ะ เศร้ามาก เป็นครั้งแรกที่ขนเองคนเดียว ไม่มีคนช่วยปกติคือรถแฟนพี่แนนจะเป็น เอส ยู วี ก็จะใส่ได้สบายๆ รถเข็นใหญ่ๆสองคันอะไรเงี้ยสบายๆเลย เราคนเดียวครั้งแรก นี่ก็เอามาใส่เบาะหน้าเอา ได้อยู่ค่ะ อันนี้ นี่ไปตัดผมมาใหม่นะคะ ตัดสั้นกว่าเดิม ตัดสั้นลง
ครับ ประมาณนี้ ตอนกลับอยากเป็นคลิปเดินวนอย่างเงี้ย
อืม นี่นะคะ เสร็จภารกิจ อาบน้ำเด็กๆ ทำฟันพี่แนน แล้วก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังรออาหารค่ะ เพราะว่าพี่แนนมีร้านแบบที่ชอบอยู่แบบย่านที่อยู่เดิม แล้วไปอยู่ที่ใหม่มันไม่มี หรือว่ามีแต่แบบค่าส่งมันแพงเราสั่งได้แต่ค่าส่งแพงมากก็เลย นี่แหละจอดรถรอ แล้วก็เจ้าเด็กตอนนี้เราใช้วิธีพับเบาะเพราะขามาคือทุลักทุเลมาก รถมันใส่รถเข็นไม่ได้ใช่ไหมคะที่พี่แนนบอกก็เลยตอนนี้พับเบาะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นแบบนี้มืดหน่อยเนาะมองไม่ค่อยเห็นเปิด สว่างแล้วนี่เห็นไหมลูก้า เออเปิดนี่ซันรูฟ นี่ค่ะ ก็ พับเบาะหลังเอาทุลักทุเลมากกับการเป็นผู้หญิงคนเดียวแมวสามบิเจ็ตนั่งหน้า แต่ว่าตอนอาบน้ำก็คือแฟนไปด้วยค่ะ เพราะว่าแฟนก็มีน้องแมวสามสามตัวเหมือนกันเป็นหกตัว ไปด้วยกัน เจอกันที่บ้านนะ เดี๋ยวได้ขนมแล้วก็ขับรถกลับบ้านเลย ตอนนี้สามโมงเย็นค่ะ และนี่คือของที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ ตอนนี้พี่แนนคือคันตรงที่มันเป็น ผดขึ้นมากคันแบบ คันสุดเลย ถุงเก็บอึแมวค่ะ อึน้องหมาก็ได้ ยี่ห้อเพชรแปดเพชรเอ คอตตอนบัดเช็ดหูเพชรเอ อันนี้คือสิ่งที่พี่แนนสั่งแล้วรอค่ะ มาไกลอาศัย ครั้งนี้ไม่ได้สั่งอาศัยสตอรี่ แล้วก็สิ่งที่ซื้อมาอีกคือ อกไก่ปั่น ประมาณหนึ่งเดือน พี่แนนเลิกกินนมพิตาชิโอประจำ เพราะว่าเหมือนคุณภาพมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ บางทีมันเป็นข้นๆแล้วก็เปรี้ยวๆเจอมา หลายกล่องที่เคยเล่าไปใน YouTube ก่อนหน้านี้ เจอแบบซ้ำๆๆหลายกล่องมากก็เลยรู้สึกว่า เออหันไปกินนมวัวที่ lactose free แทน แล้วมาช่วงที่ตั้งแต่กินนม lactose free อะ ผมร่วงเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับนมหรือเปล่า ปรากฏว่าก็ไปฟังเพราะเราก็กังวลเรื่องผม ก็เลยไปฟังคุณหมอเกี่ยวกับผมค่ะ แล้วคุณหมอก็แชร์ว่าไม่เสมอไป แต่ก็มีการศึกษาพบว่านมทำให้ผมร่วงได้ในบางคน เราก็ไม่รู้แหละน้องนมอาจจะไม่ได้เกี่ยว แต่ก็เลยหยุด ว่าจะเลิกกินนมก็เลยต้องกลับไปกินนมถั่ว แล้วก็ไม่กินยี่ห้อเดิมที่เจอปัญหาก็ลองยี่ห้อใหม่อันนี้ เจอที่ใบเมี่ยงไม่รู้ work เปล่าเดี๋ยวลองค่อยมาอัปเดตใน vlog หน้านะคะ ถ้าไม่ลืม ถ้าลืมก็ทวงได้ แล้วก็ขนม snack healthy ที่ชอบ กล้วยจ๋า น้ำตาลธรรมชาติจากกล้วย อร่อยดีค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง ห้าสิบห้าบาท ประมาณนี้สำหรับของที่ซื้อมาวันนี้นะคะ นี่ก็หนึ่งวันที่พี่แนนตั้งแต่เช้าถึงเย็น อัปเดตเท่านี้แล้วกันเนาะ เหนื่อยมาก ตอนนี้สี่โมงเย็น ตอนเย็นก็คงกินมาไกลอาศัยเนี่ยแหละ คาเฟ่ชอบมาก วิเจตบายบายค่ะ วันนี้ค่อนข้างทุลักทุเล เด็กๆก็ดูเครียด เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาต้องไปอาบน้ำแบบไกลๆ ทั้งหมดทั้งมวลไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร แต่ว่าเขาก็ตีกันขู่กัน น่าจะมีกลิ่นของน้องหมาน้องแมวที่เราไม่สนิท ที่เขาไม่สนิทด้วยเนาะ ลูก้าใช่ไหม ลูก้าโดนบูขู่แล้วก็กัดด้วยใช่ไหม ตลอดเลยใช่เหรอ ใช่เลยเหรอครับ อืม โอ้ ใช่ใช่ แต่ลูก้าใจดีมากเลยค่ะ เด็กคนนี้ที่ขู่แล้วก็กัดพี่ตลอดทางก็คือบลูวิ่งหนีต่างหาก เนี่ยแหละค่ะ ก็ปิดคลิปตรงนี้ เอาไว้มีอะไรจะอัปเดตชีวิตอีกเรื่อยๆนะคะ มีคำถามแล้วก็มีคำแนะนำ มี request อะไรก็บอกมาในคอมเมนต์ได้ เป็นการ living alone ที่จริงๆ แยกออกมาจากพื้นที่ที่เรามีคนคอยช่วยเหลือ เป็นประจำ มันจะเหลือคนเดียวที่จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างเอง ก็เหนื่อยกว่าที่คิด แต่ก็พี่แนนว่าในชีวิตก็คงจะมีหลายๆคนที่คนเดียวทำทุกอย่างมาตลอด จริงๆในการใช้ชีวิตเนาะ <laughs> เออ แต่พี่แนนเหมือนก็มีคนช่วยเหลือบ้าง อุ๊ย เป็นบล็อกหนึ่งวันปิดคลิปตรงนี้นะคะ มีคำถามหรือว่ามีคำแนะนำหรือมีอะไรก็บอกใต้คลิปได้เลย ใครที่อยู่คนเดียวแล้วก็เลี้ยงน้องแมว ต้องทำอะไรแบบพาน้องแมวไปคนเดียว ดูแลคนเดียวแบบสุดๆไปเลย หรือว่าใครมีใครช่วย มีคำแนะนำอะไร เออ ใช่ คำแนะนำพี่แนน ตอนนี้เริ่มมีปัญหากับรถเข็นค่ะ เพราะว่าอย่างที่แชร์ไปวันนี้ว่ามันใหญ่ไปสำหรับรถ แล้วก็ณปัจจุบันนะ พี่แนนใช้แบบนี้อยู่ นี่นะ ณ ปัจจุบันแบบนี้อยู่ อันนี้คือไซส์ใหญ่มากๆค่ะ ได้ประมาณ สามห้าสี่สิบกิโล อันนี้คือใหญ่มาก คือแมวตัวใหญ่ สองตัวได้สบายๆ แต่สามตัวจะเบียดละ อันนี้ก็คือได้ยี่สิบกิโล เอ๊ะ หรือสิบสองกิโลลืมละ ช่างมัน แต่ก็เป็นไซส์ใหญ่ของยี่ห้อ iCanDoor ที่บอกว่าซิปพัง ตั้งแต่สามครั้งแรกที่ใช้ แต่รวมๆก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ คือซิปรูดได้แต่หัวซิปคือหลุดไปแล้วข้างหนึ่ง เหลือข้างเดียว อีกข้างหนึ่งคือเหลือแต่ฐานสีเงินอันนี้ คือวัสดุดูดีแข็งแรงใบหนึ่งเจ็ดแปดพันตอนพี่แนนซื้อแต่ตอนนี้เขาจัดโปรถูกลงแล้วมั้งไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่าซื้อมาเจ็ดแปดพันแต่ว่าพังไวมากแต่ยังใช้งานได้อยู่ซิปพังไวเกินใครใช้ยี่ห้ออะไรอยู่และอยากแนะนำก็บอกพี่แนนหน่อยนะสำหรับผู้หญิงคนเดียวที่เลี้ยงแมวสามตัว ใครมียี่ห้อไหนแนะนำหรือว่ามีเทคนิคอะไรที่แบบ แนะนำบอกหน่อยนะคะแท็กมาใน ไอ จี ก็ได้ค่ะ ว่าเออใช้อันนี้ยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยถ้าจะง่ายกว่าการบรรยายใต้คอมเมนต์ ถอนหายใจหนึ่งทีเพราะวันนี้เหนื่อยมาก ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ส่งพลังให้แล้วก็คนที่พูดคุยกันเสมออ่ะพี่แนนมี YouTube Member แล้วด้วย เดี๋ยวก็จะไปพูดคุยกับสมาชิกของเราเพิ่มเติม ก็อืมบอกอะไรที่ไม่ค่อยบอกในที่สาธารณะอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณทุกคนที่สมัครมานะคะ บ๊ายบาย